สวัสดีค่ะเพื่อนๆค่ะวันนี้นะคะ แม่แม่ก็จะมารีวิวกระเป๋าที่แม่แม่ขายนะคะ แม่แม่สตอรี่ค่ะเดี๋ยววันนี้มาดูกันนะคะว่ากระเป๋าแม่แม่สตอรี่ มีกี่รุ่นกี่ใบกี่แบบนะคะ มาชมเลยค่ะ เปิดเลยค่ะวันนี้ อ่ะดูนะคะ อ่ะต้องเริ่มจากใบแรกเลยนะคะ ใบแรกของแม่แม่คือกระเป๋า สาน ใบนี้นะคะเป็นสายสะพายค่ะ นี่ใบเล็กกำลังน่ารักเลยนะคะ นี่ค่ะ ดูเนื้องานนะคะ มีซับให้ด้วยแล้วก็มีกระดุมด้วยนะคะ ใบนี้ค่ะ ถ้าเพื่อนๆสนใจนะคะ ทักในเบอร์ได้เดี๋ยวจะขึ้นเบอร์ไว้ให้นะคะ เบอร์ไลน์เบอร์เดียวกันนะคะ ใบละหนึ่งร้อยค่ะ ใบนี้นะคะ อ่ะใบที่สองนะคะ ก็คือ สานเหมือนกัน มีซับเหมือนกัน แล้วก็มีกระดุมด้วยนะคะที่ เพิ่มเติมคือเป็นสายแบบนี้ค่ะ สะพายได้นะคะ ใบที่สองนะคะหนึ่งร้อยเหมือนกันค่ะเพื่อนๆ ถ้าใครสนใจก็ทักมาได้เลย เบอร์ไลน์เบอร์เดียวกันนะคะ เดี๋ยวจะขึ้นไว้ที่หน้าจอเลยนะคะ เบอร์นะคะหนึ่งร้อยบาทค่ะ ใบที่สามนะคะ เป็นกระเป๋าผ้า ตอนนี้เหลืออย่างละใบ ใครชอบ กาแฟ ไข่มุก ชาไข่มุกนะคะ ใบนี้ห้ามพลาดเลยค่ะ ห้ามพลาดเลยค่ะ เหลือสองใบนะคะ หนึ่งร้อยบาทค่ะ นี่หนึ่งร้อยบาทนะคะ ถ้าใครสนใจแคปมาแล้วก็ทักมาในไลน์เลยนะคะ นี่ค่ะ ต่อไปเป็นกระเป๋าทรงพีชค่ะ ทูโทน นะคะ ทรงพีชเลย สีส้มกับสีชมพูค่ะ หนึ่งร้อยเช่นกันค่ะ สะพายได้ ตรงนี้สามารถผูกได้นะคะ ผูกได้ น่ารักเช่นกัน แคปรูปเลยนะคะ ต่อไปเป็นกระเป๋าไหมพรมผ้ายืด ทรงนี้กำลังฮิตเลยค่ะ สีน้ำตาลลายดำ เพื่อนๆ ขายดีที่สุดมากเลยในร้านของแม่แม่สตอรี่นะคะ นี่ค่ะ นี่นะคะ มีสองสี หนึ่งร้อยบาทเช่นกัน สีเขียวม่วง แล้วก็ดำน้ำตาลนะคะ ต่อไป ลายสก๊อต ไหมพรมผ้ายืดลายสก๊อตดำขาวและชมพูเขียวนะคะ หนึ่งร้อยบาทค่ะ ให้ดูเนื้องานสีนะคะ ต่อไปอันนี้ถ้าใครได้มีนะคะเหมือนเกินสายสะพายยาวและสายสะพายหนาด้วยค่ะ นี่หนึ่งร้อยบาทนะคะ เดี๋ยวรุ่นนี้เก็บไว้ก่อนรุ่นนี้จะอีกราคาหนึ่ง แล้วก็มีกระเป๋าทรงพีชสีแดงขาว อันนี้งานเรามาใหม่เลยค่ะสวยมากนะคะเป็นทรงพีชนี่ผ้ายืดไหมพรมผ้ายืดนะคะ เวลาเราเก็บก็เหลือเท่านี้เองเพื่อนๆคนไหนสนใจแคปแล้วก็ทักไปในไลน์เลยนะคะ ความยาวก็ประมาณ เดี๋ยวแม่เอาแบบว่าเอาง่ายๆเลยนะคะ คืบกว่า คืบกับอีกหนึ่งฝ่ามือนะคะสายก็ยาว นี่ใบหนึ่งร้อยนะคะที่มีโชว์ในของแม่แม่สตอรี่นะคะ มีทั้งหมดนี่ มีแดงขาวฟ้าขาว น้ำเงินน้ำเงินฟ้า แล้วก็แดงเขียวฟ้า นี่ใบละหนึ่งร้อยค่ะ ต่อไป อันนี้กระเป๋าสะพายเหมือนกันเป็นผ้าเหมือนลายลายไทยๆอะนะคะแต่พอข้างในมีซับสีดำมีกระดุมด้วยสายสะพายนะคะสีดำสวยสวยไหมคะคุณยายใบละหนึ่งร้อยเหมือนกันมีซิปด้วยนะคะเพิ่มเติมคือมีซิปนี่ค่ะสองสีค่ะใบละหนึ่งร้อยบาททักมาเลยนะคะหมดแล้วหมดเลยไม่ไม่ไม่หมดหรอกเดี๋ยวแม่ค้าก็ซื้อมาเติมอีกไปละหนึ่งร้อยค่ะต่อมากระเป๋าใครที่ชอบช้อปปิ้งใบนี้ก็สวยใบละหนึ่งร้อยอันนี้เป็นรูปคลาสสิกมากเลยสีเหลืองขาวดำนะคะถือได้สองแบบถือได้แบบนี้ด้วยนะคะแล้วก็สะพายได้ด้วยเท่ๆซื้อใส่สัมภาระนี่นะคะสวยมากเลยลมแรงค่ะประตูพัดไปปึงปังปึงปังแม่พายก็ถ่ายไปไม่มีการตัดต่ออะไรทั้งสิ้นเพราะทำไม่เป็นขายดูเรียวใบละหนึ่งร้อยค่ะใหญ่นะคะจะว่ากันคร่าวๆสไตล์แม่ๆก็ว่ากันเป็นคืบเลยค่ะหนึ่งสองสามคืบกว้างสามคืบยาวสองคืบว่ากันให้เห็นเพื่อนๆทำตามเลยสองคืบสามคืบประมาณไหนนะคะใบละหนึ่งร้อยบาทค่ะลายน่ารักมากเลยแล้วก็มีลาย Animal เหมือนกันแต่ว่าลายสวยคลาสสิกนะคะนี่ลายเป็นแบบนี้ นะคะ ผู้ชายอาจจะถือได้ด้วยนะคะ เท่ๆนี่ ผู้หญิงก็ได้นะคะ นี่เท่ๆถือไปเลยหนึ่งร้อยบาทเอง ถูกมันได้ฟรีของดี และถูกมีที่ไหนมีที่แรกค่ะ แม่แม่สตอรี่ ต่อไปเป็นกระเป๋าจัมโบ้อ๋อนี่เหลืออีกสีหนึ่งนะคะ สีชมพูหวานแหวว นะคะ น่ารัก น่ารัก กระเป๋านะคะ ไม่ใช่คน ไม่ใช่แม่ค้า แม่ค้าน่ารักเสมออยู่แล้วนะคะ ใบละหนึ่งร้อยบาทค่ะ ต่อไปเป็นไซส์จัมโบ้ บางทีแม่บ้านบอกว่า เอ๊ะ หมดหน้าหนาวแล้วเราจะทำอะไรกันดี ผ้าห่ม เสื้อกันหนาวนี่เลยค่ะ ถุงจัมโบ้ใบนี้เลยค่ะ มีซิปพร้อมกันฝุ่นด้วยนะคะ ใส่เข้าไปเลยค่ะ ปีหนึ่งเราจะใช้ผ้าห่มสักประมาณสองวันต่อปีนี้ค่ะ เราก็ใส่ไปเลยใหญ่มาก แล้วก็ไว้บนหลังตู้นะคะ นี่ ใหญ่จัมโบ้ใบละหนึ่งร้อยถูกและดีมีที่ร้านแม่แม่สตอรี่ค่ะ นี่ค่ะ มีซิปด้วยกันฝุ่นนะคะ เรียกว่าถ้าสาวๆ น้ำหนัก สี่สิบ ห้าสิบ ยัดเข้าไปได้เลยค่ะ เอาไว้บนหลังตู้นะคะ คุณผู้ชายซื้อได้ จะยัดกิ๊กยัดสกรัยอะไรก็ว่า ใบละหนึ่งร้อยเองนะคะ ขายดีอีกกันแหละ เป็นอันดับที่หนึ่งของร้านเลยกระเป๋าพวกนี้นะคะ เพราะว่าบางทีคนเขาแบบว่า เออ บางทีต้องการใช้ใบใหญ่หาซื้อยากมาก เนี่ยมาซื้อได้เลยนะคะ นี่ มีที่เลือกเยอะเลย หมดแล้วค่ะใบละร้อย ตอนนี้เรามาเพิ่มเติมใบละร้อยห้าสิบ ใบละร้อยห้าสิบ เพื่อนๆบอก อุ๊ย ทำไมแพง ทำไมไม่หนึ่งร้อยล่ะ ไหนบอกว่าขายใบละร้อยทุกร้าน แหม บางคนเขาก็ต้องมีสินค้าที่แบบว่า แบบใหม่ๆบ้างนะคะ คุณลูกค้า อ่ะ เดี๋ยวแม่ๆจะให้ดูเลย รายนี้ อ่ะ ใบละร้อยห้าสิบ มีสามสี สวย สีเทา สีแดง และสีแดงดำนะคะ สวยมากเลย อ่ะ แม่ๆจะมาบอกว่าข้อแตกต่างทำไมถึงร้อยห้าสิบ หนึ่ง ใส่ เอ สี่ ได้ กว้าง ยาว สายสะพายดี และที่สำคัญก้นกระเป๋าเป็นผ้าผืนเดียวกันด้วยค่ะ ไม่มีรอยต่อ ไม่ต้องกลัวปิ้น ไม่ต้องกลัวของหล่น เป็นผ้าพื้นเดียวกันนะคะ นี่ค่ะ ใส่ เอ สี่ กระดาษเอกสาร อะไรได้เลย อ่ะ ทำไมใบละร้อย มันก็นี่เหมือนกัน เดี๋ยวให้ดูเช็คดูใบละร้อยของแม่แม่ อ่ะ อันนี้ใบละร้อย อันนี้ร้อยห้าสิบ เพื่อนๆดูความแตกต่าง นี่ เห็นไหมคะ ใหญ่กว่า ยังไงดี นี่ละกันอ่ะดู นี่ใหญ่กว่าตั้งเยอะเนี่ยค่ะ แล้วก้นกระเป๋าอันนี้เป็นรอยต่อนะคะ ถามว่าร้อยหนึ่งก็ดีไหมก็ดีสำหรับคนที่แบบว่าไม่ใส่ของแบบเอออยากมีหลายใบสองร้อยได้สองใบใช่ไหมคะ อันนี้เพิ่มอีกห้าสิบยังไม่ได้สองใบเลยใช่ไหมคะอ่ะแล้วแต่คนชอบนะคะ ร้อยห้าสิบมีสามสีค่ะ นี่สวยหมดเลย มีลูกค้าคนนึงบอกชอบสีแดง แต่สีน้ำตาลอ่อนก็ชอบก็เหมาไปสองใบเลยสามร้อยนัวๆไปนะคะ แต่มาซื้อที่ร้านแม่แม่ที่การเคหะนวมินทร์บางทีเผลอๆได้ลดอีกนะ ลดให้ แม่ค้าอยากขาย สองใบสามร้อยอ่ะลดไปเหลือสองร้อยเก้าสิบ นะคะ แคปเลย ร้อยห้าสิบ แล้วก็มีนี่สีลายทางก็มีค่ะ ของเข้าสต็อกนัวๆเลยค่ะ แม่ค้าอยากขายอยากจัดรอจัดจัดร้านให้สวยๆก็เพิ่มสีสันนะคะนี่ ลายทางยาว สวยมากเลย อ่ะเดี๋ยวสะพายให้ดูว่าสวยไหม ยิ่งคนสวยสะพายมันก็ยิ่งสวยเข้าไปคูณสอง เห็นไหมคะ มีคุณยายนั่งดูแม่แม่ไลฟ์ตรงนี้นั่งหัวเราะ ทีหลังจะเอามาให้นั่งด้วย นะคะนี่สวยไหมคะ โอเค นี่นะคะร้อยห้าสิบ ยาวกว่า อันเดียว กระเป๋านะคะอย่าคิดอะไร ผ้าผืนเดียว แล้วก็ยาวกว่าด้วยนะคะร้อยห้าสิบอ่ะมี บางคนบอกว่าอุ้ยฉันรักสัตว์น้องหมีต้องมา แต่เผอิญมีสามสีขายไปแล้วสีหนึ่งเขาเหมาไปสองใบเลยน้องหมีสีเขียวกับสีชมพูนะคะน่ารักมากเลย ร้อยห้าสิบขนาดเท่ากัน แล้วก็มีลายสก๊อต เดี๋ยวมีสีแดงด้วยแป๊บหนึ่งเดี๋ยวเพิ่ง แม่ค้าไปหาก่อน มาแล้วบอกแล้วไม่มีตัดไม่มีต่อเรียวๆลายสก๊อตสีแดงเพิ่งสั่งออเดอร์มาห้าสิบใบ เพื่อนๆรีบซื้อนะคะถ้าเป็นคนห้าสิบเอ็ดนี่ไม่ได้นะบอกให้ สั่งมาแค่ห้าสิบใบ สีแดงสีดำ ตอนนี้สีดำเหลืออยู่ไม่ถึงสามสิบใบแล้วนะคะใครเป็นคนที่สามสิบเอ็ดไม่ได้นะต้องรีบสั่งเลยนี่ คนที่ห้าสิบเอ็ดก็ไม่ได้นะเพราะมีห้าสิบใบ นี่ สวยใครชอบแบบเท่ๆผู้ชายสะพายได้ผู้หญิงก็สะพายได้สีแดงนะคะ เห็นมาแต่ไกลเลยค่ะสีแดง โอเคสินค้าเราเท่านี้ถ้าเพื่อนๆสนใจทักในแม่แม่สตอรี่นะคะรายเบอร์อันเดียวกันทักได้เลยซื้อได้เลยส่งเลยวันนี้นะคะ แค่นี้ค่ะ สวยไหมคะ สวัสดีค่ะแม่แม่สตอรี่วันนี้แค่นี้หนึ่งร้อยร้อยห้าสิบรีบทักกันมานะคะ สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย